สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำชากนานะ บ้านชากนา แถวชลบุรีนี่แหละ ก็เหยื่อก็เป็นสูตรเดิม ลำรวมดีๆนะฮะ ก็ปั่นมาเก็บไว้หลายวันละกลิ่นมันแรงก็ ซื้อลำมา ใส่เพิ่ม ก็เบ็ด หน้าดินนะฮะวันนี้ลง เป็นเบ็ด จีโนเอ็ก สิบฟุต หกคันนะฮะ ก็บรรยากาศก็อย่างที่เห็นผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะฮะ ตาม จี พี เอส มาเหมือนกัน ขยะก็พอมีอยู่นะ แต่ว่าเก็บกองกองมาแล้ว เดี๋ยวเอากลับ ตอนจะกลับนะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนใหม่หนึ่งตัว <laughs> มารอ พอดีวันนี้ห่อข้าวมาอยู่เดี๋ยวแบ่งให้กิน ขอให้ได้ปลาเยอะแล้วกันวันนี้ เดี๋ยวมาชมตอนลงเบ็ดเสร็จฮะ ครับเหยื่อชุดแรกก็จะผสมล้วนๆหน่อยนะฮะเพื่อเรียกปลาฝูงปลาได้ แล้วก็ก็เป็นตะกร้อทำเองฮะ มีลิงก์สอนทำอยู่ใน ในคลิปนะในวิดีโอ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ตะกร้อวิ่ง ใช้ลวดธรรมดาเนี่ยครับ วันนี้ก็จะเป็นโฟมเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วก็ไส้เดือนด้วยนะ น้ำฝนมันตกมั้งค่อนข้างขุ่นก็เลยลองไส้เดือนมาด้วย ลองหลายๆรูปแบบครับ เป็นหมายใหม่เราก็ต้องลองหลายๆรูปแบบ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้วนะฮะ หกคันนะฮะ อากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะฮะ แดดไม่ค่อยมีแดดบด หมายที่นี่ก็ดีนะฮะ ธรรมชาติร่มรื่นดีมีต้นไม้ให้อยู่ร่ม ร่มใหญ่เป็นต้องกลางเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนปลากินฮะ วันนี้จะได้คลิปหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง DD Fishing Thailand ด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจฮะ ครับท่านผู้ชมอ่างนี้ก็มีของมาขายนะฮะ ผมก็ซื้อขนมจีนไว้ชุดหนึ่งแล้วก็ขนมหวาน ผลไม้ดองกาแฟขวดหนึ่ง พอดีที่เตรียมมาหมดไปละแก้วหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เหยื่อชุดแรกก็เริ่มมีอาการนะ สายหย่อนละ ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันข้าวเช้าก็ยังไม่ได้ทานเลยตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงสิบเจ็ดนาทีละ ก็จะมาถึงนะออกกะเลิกงานมาแปดโมง กลับบ้านแล้วก็ออกมานี่ขับรถก็ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนิดๆจากนิคมพัฒนานะระยอง มานี่อยู่เขตชลบุรีแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวมาหาอะไรทานก่อนฮะ มาครับท่านผู้ชมทานข้าวด้วยกันฮะ ก็เป็นผัดกะเพราเครื่องในนะฮะ มีไข่ดาว อันนี้กับข้าวผบทำมาจากบ้านนะ ปลายังไม่กินคนกินก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ ทานข้าวด้วยกันครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมแต้มแรก เชียงหลิวนะฮะผบนั่งตก เป็นปลานิลตัวสวยๆนะ อ่อยไว้เยอะอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ตามริมหญ้าเนี่ยแหละ โอเคเดี๋ยวเก็บปลากันฮะมามามา